ม่วนบ่เคยเอาบายเกียร์นี่ก็ได้
ฮะ แม่งก็บ่
ม่วนบ่เคยบายเลยผมบายเอาแล้วนี่
มันสิบ่ขึ้นง่ายอยู่บ่มันบ่โน่นปานใดแหม
บ่ไงดอกมันขึ้นกับแก้วขึ้น
นี่เป็นหยังดอก
ไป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  ไป
มามามาบ่ต้องย้านดอก
หากินยาอยู่อ้อนพุ่น
เดี๋ยวไปกินยาตัวลูกไปไป
ไปไป
ทกขาทกขาเร็ว
มันป่วยติ
แม่น
บ่มันมันกินไปไหน
เอาถกขาถกขาลูกเอ้ย
ขาขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาคือบ่รับเดี๋ยวนี้ โอ้ย ว่านสิไปรับเพิ่นก็ยัดใส่ถุงไว้
<laughs> หมื่นหนึ่งแต่โอ้ยงัวหมื่นหนึ่งซุมื้อนี่เนาะ แต่กี้บ่แม่นมันห้าหมื่นบ่บ่รุ่นนี่
แต่มันบ่ทันป่วยมาถามซื้อเพิ่นสี่หมื่นเพิ่นบ่ขายดินี่
เอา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 ไปห้องตัวไหนอีก ร้อย
มาก้าวขึ้นมาลูก
ไปไป
ก้าวขาโอ้ยถกจักหน่อยเนี่ยเดี๋ยวจะเจ็บขาดอก
ยกขึ้นยกขาขึ้น
เอาไปเลี้ยงไปบ่ได้เอาไปขาดอก
เออเลี้ยงตัวแม่ลูก
เออโอ้บ่อยากขึ้นรถเลยว่ะ
จ้ะ
เออ
ไปไปก็ไป ขาขึ้นไปลูกขาไป
ไปเอ้ย เอาไปเลี้ยงไปปัวเอา
เรื่องหัวพ่อแล้ว พ่อแม่เขานี่ย่างดีแล้ว
เออ ไปไป
มันคือว่าคืนหานเออไป
ไปไป
ไปไปเร็ว
ไปไปสุกไป
โอ้ยขาเลยสิรถ
ไปเอาขึ้นไปขามันลูก
เอาถกถกถก
ไปไปไป
ไป
เออขึ้นแล้วขาหนึ่งไปเออนั่นเออ
ดึงมันตั้มแต่แก้วดึงมันตั้ม ดึงมันตั้มดึงมันตั้มถอยแล้ว
ผูกไว้ดีๆเด้อ
เอาไปอีกออกไปอีกดึงเขาไปจำพุ่นอ่ะ ไม่มาขัด